พอมาตั้งตุกติกตักตัก
ฟังเด้อ
หาสองตัวแน่นอน
เอาที่ เอาตัวได้กระโลกเอาเจ๊
อ่ะ ห้าห้าสาม อ้าวเต็งหาไปเลย นี่ดิ
เต็งต่ำ
สร้างหะสร้างกะเท
ราคาสูงกับเต็งหา สูงกว่าหนึ่งเต็งหาสองหมื่น แต่หมื่น
สอง
อืมอืม
เอาแต่เต็งนี่ใช่ไหม ป้าไปให้พระเอกใส่เต้น
เรียบร้อย เต็มเต็ม ห้าสองเอียว
อันนี้ ตอนเด็กจะอยู่ใส่
เต็งต่ำ
มาตอนเด็ก
หนึ่งสองสาม
ติดตามพวกเรา
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหมื่นหนึ่ง
กับพวกเรามันน่ะ
หนึ่งสอง
เจ๊ก็ติ่งหา
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ เอ็ดสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้ายี่สิบอ่ะของใครตำเอียว
ต่ำเอี่ยวของค่อย
สองเอียวหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ทั้งหมดทั้งมวลอีสานไม่ได้กิน
เอ็ดสิบสองสาม
นี่ก็เลยของใครของเขา
สี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปด สิบเก้ายี่สิบเอ็ดสิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบอ่ะสองเอียวใคร ห้าสองใครเอ้ยห้าเอียวหนึ่งสองสาม
ของเจ๊
สี่ห้า
หาเจ
เจ็ดแปดเก้าสิบ
บอกมือนะหาอยู่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้า สิบสองหมื่นหนึ่งสองสาม
มือแห้งหมดอ่ะ
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสามหมื่นไป
หนาว
นี่กัก
ไฟของมันเนาะ
เมียน
หนึ่งสองสาม หนึ่งหมื่น สองหมื่น
ไปของเจ๊ ของเจ๊เนี่ยข้างหน้า
หนึ่งหมื่น สองหมื่นไป
ของใช่
โนเรียม
อืม
อืม
หนึ่งหมื่น สองหมื่นไป หนึ่งหมื่น สองหมื่นไป พามาดู
เจไม่เอาฝาฮอนเจ
ระหว่างหกกับสามนี่สิเอาตัวใดดี
ไม่แสดงความคิดเห็น
มาแสดงนะ
อืม เจ้าบ่าวในเจมือหนึ่งบ่
หนึ่งหมื่น อันนี้จักหมื่น
สอง
เป็นสามหมื่น อืม
อืม สามหมื่นแล้วก็เป็นสี่หมื่น สี่หมื่น
อ้าว อืมมันหนึ่งเต็งหกเนาะ
มานั่งเตียงหก
อืมเต็งหาเอาบ่
บอกพอได้มือ
พี่ก็ไหม
น้ำไม่หลาย
หืม นี่บ่
อืม
แบบนี้ได้บ่
อืม
กักหกเอี่ยว
เต็งหกไปเลย
เปิด
น่ะถือเบิด
หกเอี่ยว
เท่าเก้า
เจ้าบ่ได้ เจ้าเต็งห้า
อืม
มาท่ออย่างเก่าคอยกิน
<laughs> เจโดน เดยวแล้วถึงหกสามอยู่
เอ้ยบ่เจ๊บอกว่าระวังหกกับสาม
นี่ถึงสอง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เดี๋ยวอัน
เจ็ดแปดเก้าสิบ
ลูกกระเตะ
อันออกของยาของเจมาใส่นี่กาหกสามนี่เป็นสี่หมื่นกะ
เอ็ดสองสาม สี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
กะหายกันกับเต็งหกเลยเด้อ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
เจเสียสี่หมื่นข่อยก็เสียสี่หมื่นเขาหายกัน
เก้าสิบ
เจเสียมาเสียนี่
สามหมื่นบาทนี่หนึ่งสอง
จะยัง จะสามตำ
สาม สี่
ตำตำกับตำเอียวแล้ว
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสี่สิบห้าสิบหก
ก็เสียสามตำ
เจ็ดแปดเก้ายี่สิบ
สามสามตำสองหมื่นสำนั่นแหละ
สองหมื่น
สามตำสองหมื่นบ่
แม่น
สี่หมื่นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ของข่อยนี่ตำเอียวเจ้าสิมานับให้ข่อยเฮ็ดหยัง
เอ็ดสองสามสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบอ่ะหกหมื่น
ของข่อย
หกสาม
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 ตำเอียวของเฮาวับวับได้สิมานำมาใจเฮาเด้อเจ๋
หกสาม
ก็จะไปจ่ายไป
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
อืม
อันนี้สี่หมื่น
สองหมื่น
เหลืออีกเหลืออีกสองหมื่นนะเจ๊
สามหมื่นไป
ขอบคุณครับ
ยังอีก
ครบจำนวนละ
อืม
เข้าใจไหมเนี่ยติงหกเนี่ยเข้าใจอยู่นะ
ฟัง
ไปสเต็งหก
นะ
เพราะว่ามันบอกไปสเต็งหกมันไปเต็งหาให้เสีย
อ๋อ
เต็งหก อ่ะหกสูง
ได้ใบเจ๊ อืม
สาม
อยากเต็งหกก็ใส่เต็งสี่อยากหกสูงก็ใส่สี่ต่ำซ้ำนี้
หกสามเดียวโอ้ย หกสามเดียวไปว่า หก หกห้าสาม ถ้าว่าผิดใส่ไว้ก่อน
เปิด
หกสูงอันอย่างละยี่สิบใบบ่
แม่น
อ้าว
ชม
ชมเจชม
หนูอยากเต็งหกตะเกะว่ะ
เต็งหกกับหกสูง
นี่ฝ่า เต็งหกกับหกสูง
แม่นเต็งหกกับเต็งสี่
เต็งเลยบ่
เต็งเลย
เต็งหก อ่ะเปิด สี่สี่
เอี่ยว
สาม
หน่อย
สิบเอ็ดไฮโล วันทุกคนนะจ๊ะนะจ๊ะกินหมดจ้า
มันมีซ้ำ
อันนี้ยังก็ หก
ตามเอียว
หกยังก็หกหาสาม
หกห้าสาม
เออบ่แม่นหกสามเอียวนะ กินนะจ๊ะ
มือหนึ่งบอกถึงกับหกสามอย่าง หยอดน้ำก่อนเด้อ
โอ้ตามเอียวเศร้าใบ
เราจะใส่แบบมือมันมีได้เนาะ
มาปันทุกคนละเจ
มันทุกขอดเลยของเจ๊ละ
มันเจแล้วค่ะ
เอ็ดสองสามสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสี่สิบห้าสิบหก สิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
อ่ะฟัง มันทุกข้ออีกแล้ว
มันดูขอที่ไปใส่ผลไว้
ไผ่
ฮะ
บ่ได้ว่าวันทุกคอจะเถื่อว่าต่างมันหนึ่งผลวันทุกคอ ตอนนี้พ่อได้บอกอย่างจะค้ำอยู่ มีแต่พระเอกว่า
นี่เดี๋ยวว่าวัดทุกขอคือประดิษฐ์บนผมว่ามันสิออก
บ่เอา ให้เจลง ไม่ใช่มอง
มาอาทิตย์นี้ มาใส่นี่ อันนี้หกใบมันบ่
แมว
หกใบ อันนี้จักใบ
สาว
สามใบ อืม
อืมมาจะเอาอยู่
สามใบก็อยู่ผม
เอาชนะเอา เอาไปเจ้า
เอาแต่ไหม
อันนั้นล่ะ
เอาไหม
เอาเจ้าจุ่มนี่แหละ สี่ห้าหกหกสูง
จุ่มไหน ตัวไหน
จุ่มนี่
จุ่มไหน จุ่มทางนี้
เออ
โอเคเอาเปิด
เอาแต่นี้บ่ได้เด่นเด้อ
สี่ห้าหกหกสูงแล้วก็เอามาเต็งหกคือเอา
เออ ได้เด่นนะ ได้เด่นแล้วค่ะสต็อป
เอาแล้วก็
อยู่อยู่คือเอาแมันบ่
อืมนี่อยู่คือเก่า
อ่ะโอเคเปิด
ทุกอย่างอยู่ที่เดิม
เดี๋ยวจะนับให้นะสี่ห้าหกหกสูงนะจ๊ะเต็มเต็มจ้าหกสี่เอียว
ไม่มีเลย สิบเอ็ด
หกสี่เอียวนะจ๊ะ
สี่ห้าหกสามใบ
ก็ก็เสียสี่ห้าหกขนาด
แล้วก็หก
อันนี้เต็งหก
หกสี่
ที่เหลือกินนะจ๊ะ
แล้วก็หกสี่ที่แรกน้ำแล้วก็เต็งหก
กินนะจ๊ะอันนี้เต็งต่ำก็กินจ้าอันนี้
เดี๋ยวคือเก่า
กินนะจ๊ะ
หกสี่ก่อนหกใบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เก็บมันจีหอมหกเต็มเนาะ
เจ็ดแปดเก้าสิบ
ว้ายลูกน้องโทรตามงานแล้วเด้อ
คำละว่าเด็กเลยเบิ่งเงิน
เบิกเงินละมั้ง
ค่าแรงอะว่าถึงงานอะเด้
อ่ะสี่ห้าหก
เลิกใกล้เลิกงานแล้ว
แล้วก็เต็งหก
อันนี้เสียหกบ่เนี่ย
อืม
หกสี่ก้อนหกใบ
มาแล้วหกสี่ละ
ไอ้ก็สี่ห้าหกใบนี่
เสียหก
ยาหกสองหมื่น
เพิ่นก็ว่าเสียหกเนาะหกสี่เสียหก
หกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ข่อยว่ามันสี่หมื่นเด้วันหนึ่งหั่น
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบโอ้เงินสมาบะบะแต่หมื่น
เต็งหกเด้อ
เต็งหกสองเทื่อ
เต็งหก
สองเถื่อเถื่อละจังหมื่น
เทื่อละสอง
แปดหมื่นทั้งเบิดอ่ะ
แปดหมื่น ตายเถอะ
เจ๊หัวเราะ
อย่าฝ่าบ่เด้อหายใจก่อน
เจ้าว่าได้เล่น
ฉันหายใจกันนะ
เร็วๆอย่าลีลาซ่าๆ
อืม
ข่อยสิกลับแล้ว
แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสี่
เจ๊ว่า เดี๋ยวถึงหมื่น
สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
เอาให้แข็งแรงแน่
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ หายใจก่อนติ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ทำนี่ กินเขาหาแสน
เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสองสามสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
วันหนึ่ง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
ขอบคุณค่ะ
เบิดยัง
เบิดแล้ว
เบิด เงินข่อยเบิด
เงินกูนี่เบิดแล้วเจ๊
เอาหลงดำทำเพลงยังสิเต่งต่ำ
ได้เล่น
โอ้ยจะมาหนาวมาเย็นเถอะดิพี่น้องเอ้ย ปิดไปสักพักหนึ่งบ่ได้บ่วะ
เดี๋ยวแต่นะ
ซะได้เองฮะ นี่หมูใช่
ข้างหลังอะพี่
เอามันนี่ ปิดปิดไปเบิ่งสักพักหนึ่งมันบ่ไหวเด้
ทางพี่ ตอนนี้สิอยู่ซื่อๆในงั้นเดี๋ยวอยู่ซื่อๆข่มใจไปกัน เหมือนเดียวกัน นี่อะไรเจ๊
สาม
อยู่ซื่อๆว่าสันเพิ่นว่า
เอามา เสียหก มาใส่หมูเก่ามันนี่
อืมกับเมาติ
เสียหกมาใส่หนึ่งสองสามที่เหลือพาปากเต็งต่ำ มา
เปิด
เปิดเลย
ถึงต่ำบ่
เอาไป อืม
เอามัน
เอาใส่หลุดแล้ว
เจ้าติงต่ำเนี่ยข่อยมากลางหาสองเอามัน
อืมเดี๋ยวจะจะเอานะ
บ่จะเอาบ่คันบ่เอาก็เอาไปคือเก่า
เขาเขาว่าเอาแล้วมันสองจะเอามาให้ยังมันต่ำมันต่ำให้
เอาเอาเถอะนะ เอามากางหกสาม นี่
เออเอา
เอาบ่
เต็งสามไปเลย
เปิด
เดี๋ยวจะมีไส้สามสองตัว
ห้าสามสอง
เอ๊ะ
ข่อยกางหาสองดีแล้ว
ห้าสามคอย
อืม หาสามสองกินเดี๋ยวบาทนี่
กระซ้ำ กระซ้ำ เดี๋ยว นี่อยู่ต่ำเนาะ
อืม
ข่อยกระซ่อมให้อีกสองหมื่น ถูกต้องบ่ข่อยกักหกสาม
เดี๋ยว
อันนี้ อันนี้ไม่อยู่ใส่ก่อนหนึ่งสองสามตัวอะไรอีก
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
ชุบนั้นผ้าปาก
อันนี้ห้องหอยถือเดี๋ยวหอยที่นับที่หลังหกพันอันนี้สองหมื่น
อืม ไปทาง
อันนี้สองหมื่น
อืม
หกพัน
นี่หกพัน พาปากเนาะ
อืม
บอกตอนนี้หอยอยู่ซื้อๆยังวะ
นี่เอาออกไปกันเถอะ
หนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก
นี่เถอะ
เจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบตำสาม ตำเอียวเลย สามเอียว กิน สองเอียวกิน เต็งต่ำ นี่สองหมื่นเนาะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบไป
ไปไก เสียอยู่ดิ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบอ่ะคอยซ่อมให้เดินถึงตั้มเนี่ย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองสิบ
ถือบ่
ยี่ตัวถือเยอะเดี๋ยวชีวิตตลบสิสิได้ซ้อมเจอยู่
สามสิบสี่สิบห้าสิบหก เจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบอ่ะวันทุกข้อไป อันนี้ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสี่สิบห้าสิบหก
ห้าสามสองโอ้
เจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสามสิบไป อันนี้ต่ำสาม สองหมื่นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดแปดเก้ายี่สิบ เอ็ดสิบสองสามสี่ห้ายี่สิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสองสามสี่สามห้าสามหกเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่สิบสี่หมื่น อีกสองหมื่น หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สิบสองสามสิบสี่สิบห้าสิบหก เจ็ดแปดเก้ายี่สิบไปครบ
เอียงของหนู
อยากแต่งตามเจมากากหาซีอันนี้สอมสองหมื่น
อืม
วันนี้อันหนึ่งสองสามนี่วัดกันกับสามสี่ห้าเด้อ
โอเค
เดี๋ยวสิได้สอมอันแล้วก็
สอง
อันหาสามนี่
สามหมื่นหก
สามหมื่นหกลบอันนี้ออกจะจำนี่ เจสองมาหกพัน ต่ำสองสิบใบค่อยเสียสามสามหมื่น เหลือเหลือหกพันเจสองมา
ของเจ้าห้าสาม สอบได้ผ่าน
หกสำนันละจ้า มันไม่สิได้สอมเจไว้เจสอมแต่
อ่ะ ฟัง
หก หกยังวะ
หกบ่เจ
หกสาม
หกสองนี่
ถึงหก
อืมอย่าห้ามกันเลยนะห้ามกัน
หกต่ำนะ สามใบ เชียร์หกพี่เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้เอามาจากตำยอนบ่เอาใส่นี่อันนี้เดี๋ยวพอใส่นี่อ๋อ
อืม เอามาหกสูง
เนี่ย
โอ้โห เสีย
ถือเว็บ
หกห้าเอี่ยวนี่กักหกสองไป สองหกต่ำ อืม กิน เสียหกเท่าไหร่
เสียหกสูงเนาะ
สิบใบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบไป
หกสูงหกจักว่า
ยี่สิบ
ยี่สิบเอาไปเลยเต็งหก
เอามาจากตำเอียวเจนั่นแหละ
หนึ่งสอง สามสี่ห้าหก
เต็งหกเจ
เจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสาม
สองอีกสองหมื่น
อืม
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหมื่นสองหมื่น หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสาม
ดีหกเดียว
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบไป หกห้า หนึ่งสอง สามสี่แปด
สามสี่แปด
เก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบไป หกเอี่ยว หนึ่งสองสาม
จ่ายไปสองหมื่น
สี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสองสามสี่สิบห้าสิบหก
เหลือจ่ายไปทางนี้
เจ็ดแปดเก้ายี่สิบ เอ็ดสองสามสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกเจ็ดแปดเก้าสามสิบไป
ร้อย